อยู่จักอันบ่อยู่หันสามศูนย์กับเมืองกึ่งอยู่อัน อันนี้อยู่ถีงทางบ่เห็นดิเห็นอยู่อัน อันกำไรแขนเขานั้นเป็นย่อยๆลงมานี่
ค่ะ
ก็เห็นสามศูนย์อยู่หัน
สามศูนย์ตัวเดียวกันกับอัน
อืมไง กับตัวนี้แล้วแหละเนาะแม่
เห็นอยู่หันคักๆมือว่านว่าสิเว้ากันพี่แก้วแล้วว่าแม่จังค่อยเว้ากันว่าซั่นหนูยากว่าซั่น จังค่อยเว้ากันว่าซั่น
เห็นเลขศูนย์ลอยมาสามตัว
สามตัว
แดงจึงกึ่งเลยบ่
เลี้ยงจึ้งครึ่งว่ามันตัวน้อยๆดิ
ตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่พุ่นแล้ว สามตัว
ศูนย์ศูนย์อย่างเดียวเลย
อืม เลี้ยงจึ้งครึ่งอันนี้ว่ามันฝันเรื่องในสมาธิ
ในสมาธิ
เนียน
อ๋อ
ในสมาธิ อัน
ตัวเลขนะครับ อ่า คุณยายทุมมาคุณยายทุมมานะครับ คุณยายทุมมานะครับฝันแม่นนะครับฝัน แม่นแล้วก็มี ผู้มีเซนส์นะครับมีจอมปลวกอยู่ที่บ้านแล้วก็มีสิ่งดีๆอยู่ที่บ้านเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของคุณแม่ทุมมาว่าแกฝันได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับเราไปดูกันนะครับเด้อคุณผู้ชมนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กดให้กำลังใจแอดด้วยเด้อนะครับ แม่ทุมมานะครับแม่ทุมมาฝันแม่นนะครับ นี่ครับบ้านเลขที่เพิ่นนะครับ บ้านเลขที่สองหนึ่ง บ้านเลขที่สองหนึ่งทับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
คุณแม่เนาะค่ะ
โอ้
ว่าคุณแม่ฝันบ่ดีบ่มีฝันเป็นตาได้ตัวเลขมาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่
อันฟันอันฟันเที่ยงไปหาพระอาจารย์อันท่านได้ทายไป ก็รู้
บ่ทันได้ถามแม่เด้
ผมบอก
ที่ไปพ่ออยู่วัด
อันฝันว่าอัน ฝันว่ามีผู้มาเอิ้นไปวัด ฝันว่ามีผู้มาเอิ้นไปวัด ฝันว่าอัน เป็นหยังคือบ่ไปวัดว่าซั่น แม่ก็เลยว่าปวดหัว อันปวดหัวคือบ่ไปหาหมอเพิ่นว่าจั่งซี้ วันนี้เพิ่นวางซั่นแล้วก็เลยแบบว่าคืออยู่กับหมอแล้วนี่ล่ะ วันนี้หมอหมอผู้นั้นเพิ่นมานั่งนั่งนั่งค่อมแม่นี่ล่ะนั่งคือจังเอามือมากดข้อนี่ล่ะ วันนี้อัน เฮ็ดหยังหันว่าซั่นเพิ่นว่าเสียงผู้ชาย อันไปหยังคือบ่กินยา ก็เลยว่าเจ็บคอ อันเจ็บคอก็ไปไปวัดไปเอาน้ำมันมากินว่าซั่นเพิ่นว่า วันนี้สิไปน้ำเพิ่นนี่บัด สิไปน้ำเพิ่นเพิ่นได้เว้าขึ้นว่า อัน บ้านหลังนี้ บ้านอันตึกหลังนี้ อันมองอยู่อยู่เดียวนี่คือสั่นหาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าสั่นหาว่าซั่นเพิ่นว่า ได้ยินเพิ่นว่าสั่นหาแม่ก็เลยเอามือนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาคือมีหาห้องว่าสั่น นับเบิ่งแล้วมันมีหาห้อง วันนี้ ก็เลยเมื่อนตาขึ้นนะบัดนี้เมื่อนตาขึ้นก็เลยไปเห็นอัน ผู้ชายผู้เว้าผู้บอกให้ไปวัด ยืนถือแบกกดอยู่จังสิ แขนทางนี้ล่ะแบกกดอยู่จังสิล่ะ บัดนี้ อยู่บ้านนี่มันยำยำยำมันยำบัด อยู่ศอกนี่มันของใหญ่นี่ อยู่ศอกนี่ของใหญ่ เอาผ้าเคี่ยนหัวคือคนที่เดินทางไกลตากลมตากแดดนี่ เพิ่นได้ว่าให้ไปเอาน้ำมนต์ว่าซั่นบัดนี้ เบิ่งแล้วอันเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังนึงคือจังอันปู่พิบูลนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเลยยิ้มใส่ บัดยิ้มใส่เพิ่นแม่นอันพระนิรนาม หน้าเพิ่น หน้าพระนิรนามนี่ล่ะอาจารย์นิรนามนี่ล่ะ
จ้ะ
ก็เลยหูเมีย
ก็เลยหูเมีย
ก็หูเมีย
ตอนยิ้มพ่อพ่อตอนตอนยิ้มตอนแรกน่ะแม่เห็นเป็นนาปู่พิบูลแม่นบ่ค่ะ
เป็นหน้าปู่พิบูล
พอตอนเพิ่นยิ้มมาปุ๊บเพิ่นเป็นนาพระนิรนาม
แม่น เอาผ้าเคี่ยนหัว
อืม ค่ะ
เพิ่นยิ้มใจก็เลยเป็นหน้าผู้นี้
ค่ะ
อืมแต่ว่าของนี่เอาหอยศอกมานำอยู่ในของจะไม่ยังบูเหลี่ยมเหลี่ยมเลี้ยวเข้าไป
อืมอยู่ในอยู่ในของ
แม่น
มีแนวมานำ
อยู่อยู่ในของนี่มีเนี่ยมานำอยู่ในของเป็นเหลี่ยม
ค่ะ
อืม ก็ฟันซ้ำนั่นล่ะ
ฝันน้อย
ฟันหน่อยๆ มันนี่ตื่นมาเศร้ามา เงินสะดอกมันมันเนาะ ตื่นมาเศร้ามากกับปวดหัวดิบัดนี้หาผู้สิพาไปกับบ่มี หลานก็แห้งบ่ค่อยสำบายก็เลยโทรหาลูกอยู่ในบ้านพุ่น ให้เขาพาไป ไปกับไปหาพระอาจารย์แล้วก็ไปบอกความฝันที่เราฟัง ไป บ้านที่มาอัน เอาน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์แล้วสันว่าน้ำมนต์อยู่ไสแล้วว่าเนาะ จักสิอยู่ไสแล้วน้ำมนต์บอกให้มาเอาเนาะว่าสัน พระอาจารย์เอาได้มาให้ผู้ข้าก็สิว่าน้ำมนต์เบิดแล้วมีแต่น้ำเปล่าแล้วว่ามีแต่น้ำขวดน้ำขวดก็เอา
ๆอื
<laughs> ขอแต่ว่าเราถือมาเป็นน้ำมนต์เบิด
ม ค่ะ
วันนี้เราถือออกมาแล้วมันมัน มันเป็นเห็นเป็นเป็นเป็นเทียนเนาะอยู่ในหัน อันทุ่มผู้ใต้ทุ่มเฮ็ดงานซอยเพิ่นอยู่หันว่าอันเพิ่นยางมาบอกเพิ่นว่าแม่น้ำมนต์อยู่บ่ว่าซั่น อันผมยืนต้นดอกก็บ่เห็นอันอยู่ต้นโดนก็บ่เห็นน้ำมนต์จักเที่ยว่าซั่น พระอาจารย์เพิ่นเลยว่าเจ้าบ่เห็นเที่ยสิน้ำมนต์ว่าซั่น บ่เห็นจักเที่ยว่าซั่น จักของจักบาดนี้แล้วว่าซั่นแล้วว่า เราบอกออกมาเลยแล้วว่าของจักของจักบาดนี้เราเปิดเผยโหลดว่าซั่น
ค่ะ
แล้วว่าเรามาให้สองขวดเอากับลูกคู่ละขวด แต่ว่าเลขนี่ นี่มันคิดมากว่าจะตีเอาที่ขวดน้ำมันได้เลย
คุณแม่ตีเอาเลขตัวเลขอยู่ขวดน้ำ
มันจะไม่เบิ่งเด้อ นี่เลขห้าห้า
แม่เอามา
จัดแล้ว
หืม
โอ้
โอ้นี่บ่
ฮ่าฮ่าจัดแล้ว
ห้าห้านั่น
ฮ่าฮ่านี่
โอ้คุณแม่ละวันนี่เลขว่าซะ
จัดแล้วเอา
ตรงกับใจบ่าวอีสานที่แก่นเลยตัวนี่ ฮ่าฮ่านี่ บ่าวอีสานที่แก่นเนี่ยจัดมาหลายเราเด้นี่
อืมฮ่าฮ่าเอา ซูมซูมซูม เราจัดนะเด้อฮานะครับคุณผู้ชม เนี่ย
เพราะว่าในฝันเราว่าเพิ่นว่าอยู่ ตึกที่เราไปอยู่ชั้นที่ห้าเนาะค่ะแล้วเราก็นับห้องได้ห้าห้องเราก็เลยมักห้าห้าตีเป็นห้าห้าเลย
อันนี้อันนี้บริษัทที่เจ๊งได้จัดมาแล้ว
ครับเป็นยังไงแม่
ห้าห้า
ห้า
ห้าห้า
น้ำมนต์
ห้า
กันตัวเนี่ย
เป็นยังไงน้ำมนต์คือ
ก็ตรงกับของแม่
นี่แล้วแม่สิตีเอาอยู่นี่แล้วเลข
ปา
โอ้เรียนในขวด
จากใบนั่นน่ะแปดใบ
ตีจังไหน
หกใบ
หกได้มาหก
โอ้ได้มาหกใบ
อันนี้ก็สิว่า
สิเอามาอีกบ่
เบิดแผงนี้ซะนี่
บ่แผงไม่แค่นี้
เป็นเก้า
เสียวอีกอยู่ไถเห็น
เอาลงท้ายด้วย
นี่
เอาเอาเบิ้งเบิ้งเลขทั้งแม่กันแม่
ห้าห้า
อืมเดี๋ยวแม่ไปไปนั่งพูนกันเลย
เราเห็นเลขอยู่ขวดน้ำมนต์
อืม
เอาแม่นั่งนั่ง
ก่อน
มันตีได้หลายตัวเนาะ
มันมันเป็นแบบไหนแม่มันเป็นโตแบบไหนขึ้นแบบไหน
จักแล้วในตามันหังว่าเป็นเก้าโลด
โอ้
เก้า
อันนี้ก็สิว่าหกก็โลด
โอ้คือ
เก้าหก
แม่นหกหกสี่ก็ได้ได้แม่
หืมสี่ก็ได้แต่ว่าบ่เอา
ผมบ่เอาบ่มัก
อืมอันนี้สิเป็นหกก็ได้สิว่าเป็นเก้าโลดก็ได้นี่
อ๋อ นี่
นี่ อันอยู่นี่สิว่าอัน สิว่าศูนย์ก็ได้นี่ อันนี้ก็สิว่าสามก็ได้มั้ง จะตีอะไรตัวปะนั่นตีเอาตัวเดียวอันนี้ก็สิว่าสี่ศูนย์ก็ได้ แม่นบ่
สี่ศูนย์นี่แหละอ๋อ
สี่ศูนย์
นี่ก็สิว่าสี่ศูนย์
ครับ
อันนี้ก็สิว่า หกเก้าก็ได้ นี่เราจะตีเอาอยู่นี่แหละเลย
แม่สิตีอยู่นั่นแล้วตีเป็นตัวไหนเอาที่คุณแม่มักนะคะ
อ่า
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้าอ่า
เก้าหกเก้า
ไม่ให้เก้าหกเก้า
แต่สิว่าเก้าสี่เก้าก็ได้นี่ก็เป็นสี่อยู่นี่ แต่ว่าบ่เอาตัวนี้สิเอาหมองนี่
จะเอาเก้าหกเก้า
อืม เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้าเก้าสี่เก้าเอาให้เพิ่
อืม
เก้าสี่เก้า
นนั่นไว้เนาะค่ะ
สิเอาอยู่นี่
เป็นน้ำมนต์แม่เนี่ย
น้ำมนต์
อ๋อแม่กินดูแล้วเป็นน้ำมนต์
เขาก็ไปเอามาวางอันนั้นหั่น บัดนี้เพิ่นว่าให้เอาเทอาบผสมน้ำอาบว่าซั่นมันไม่มี
กลิ่นเป็นไงแม่กลิ่นทำไม
มัน หึ
อ๋อ
มันมีขีดเทียนขีดหยังเพิ่น
อ๋อมีกี่เทียนอ๋อ
เทใส่น้ำอาบ หยอดใส่แล้วก็ อันสั้น
โอ
สั้นตึกสั้นนี่
้ ในความฝันเนาะ
ตึกหลังนี่อยู่สั้นหาเด้อ อาจารย์ว่า อยู่สั้นหาบ่มันพระอาจารย์ดอกเสียงผู้ชายเว้า
อืม
อยู่สั้นหาว่าสั้นพอดีได้ยินเพิ่นว่าอยู่สั้นหาปรากฏว่าคือเมื่อนตาขึ้นนี่ล่ะ ก็เลยนับห้องนับห้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยมีหาห้องตัวว่าสั้น ในฝัน
ค่ะ
แม่ก็เลย
ก็ตีรถนะฮ่า
หาหารถไปติ
แม่น สองหาหาสองบ้านเอา
อืม
สิไปเอาใต้ดิน
โอ้
อืม สิไปซื้อ
ผู้หญิงน้ำซีก็ตัดไปแล้วครับแม่สี่ห้าห้า
สี่หาที่
สี่ห้าห้า
มันบ่มีแล้วมันมีแนวนี้ก็เอาแนวนี้
ได้ตามนี้เนาะ
จ้ะ แต่นี่ก็มีสองใบ มีสองใบอัน มันผู้ใดผู้เอาใบหนึ่ง
คุณกับสั่งบ่ครับ
อันบัดนี้ ไว้ฟังได้บัด
เอาแม่
ก็สิเสียก็ได้บ่เสียก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าว่ามาวางสิ แม่ มือแรงเอาโอ้โยมแม่ มือแรงร่องอันนั่งสมาธิเบิ่งเด้อว่าซั่นแล้วว่า แล้วบอก บัดนี้มาย่ำมาหอนแค่ย่ำมาแรงแล้วก็แล้วแรงแล้วง่ายแล้ว ก็เลยลองนั่งสมาธิลองเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นอนุญาตแล้วก็เลยลอง นั่งสมาธิเบิ่งก็เอาชุดขาวมานุ่ง ชุดขาวมานุ่งผ้าเบี่ยง แล้วก็ไปนั่งสมาธิก็ขอเพิ่นอย่างดีพุ่นละอันผู้ของรักษาเพิ่นอยู่ในหันขอเบิด ผู้พิบุญผู้โสดผู้ผู้แห่กูผู้หยังเอิ้น หาเพิ่นเบิดหลายเพิ่นรักษายามเฮานั่งสมาธิแม่นบ่ให้เพิ่นรักษาเฮา บ้านนี้ก็เลยนั่งสมาธิขอเบิ่งรอบในวัดว่า มันสิอันมีจังไดแหน่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกให้ บ้านนี้ก็เลยเหลียวเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งจักสิมันของดีเฮ้ยจักสิมันของให้ก็บ่รู้ล่ะอยู่หั่น อัน นี่หมอยแก้วขายก๋วยเตี๋ยวมันบ่ มันสิอยู่เสียงเสียงไปจังซั่นล่ะ ไม้ต้นนั่นนี่อัน สิซ้ำถังสีนี่บ่หึ มันเป็นเลี้ยงเลี้ยงขึ้นมันมันเป็นเลี้ยงเลี้ยงตั้งแต่เงาขี้ดินพุ่นจนฮอดปลาย ฮอดพอฮอดปลายไม้ ไม้ต้นนั่นปลายด้วน แล้วก็มีใบแห้งๆอยู่เทิงยอดมัน บัดนี้ก็เลยเลาะเบิ่งอีก เลาะเบิ่งอีก เลาะเบิ่งอีก ตาก็มาอยู่หันคือเก่า บาดนี้บ่เป็นคือเก่าที่บาดนี้ มันเป็นไฟขึ้นเลยบาดนี้ เป็นไฟลุกตั้งแต่เงาพุ่นเงาไม้พุ่นเงาต้นไม้พุ่นขึ้นพุ่นบาดนี้ แต่ว่าบ่ไหม้แบบ บ่ไหม้แบบนั้นนี่แบบว่ามันมันมันเป็นคือไฟอีหยังล่ะ ไฟก็เป็นไฟอีหยังไฟไฟจำลองเหมือนไฟอีหยัง
เป็นแสงซื่อๆครับ
เป็นแสงอันแหม เป็นแสงปุ๊บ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 ขึ้นแล้วก็ ปุ๊บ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 ขึ้น นั่นล่ะ แต่ว่าอยู่อยู่อยู่รอบทั้งนอกทั้งป่าไม้ท่านบ่เป็นหยังมีอยู่ต้นเดียวหั่น
อืม
จักจักสิแม่นหยังล่ะอยู่หั่น ก็บ่ฮู้คือกัน หรือสิมีของดีหรือสิมีอันใดก็บ่จัก ในสมาธินี่นี่
อ๋อครับ
อืม บัดนี้ ก็เลยเออเอาหูแล้วบัดนี้หูแล้วว่าว่าเห็นอยู่นี่หมองอื่นบ่มีหยังมีอยู่หมองเดียวหั่น หมองอื่นบ่มีหยังในสมาธิ บัดนี้ก็เลย เออเห็นแล้วก็เลยว่าเออ ก็เลยมาอธิษฐานใหม่บัดนี้ขอเบิ่งรอบนอกที่บัดนี้ ออกไปเลยนอกวัดนอกเขตวัดเลยบัดนี้ออกไปนอกเขตวัด อธิษฐานแล้วก็ออกไปนอกเขตวัด อยู่ทางนอกบ่มีหยัง เหลียวเห็นอยู่ทางในคือเก่า หลังคาอยู่ในวัดนะเบิ่งแต่หลังคาวัดพระแก้ว เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ หลังคามองเพิ่นอยู่ เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่คือจังหลังคาวัดพระแก้วนี่แหละ พญานาคตัวบักใหญ่อยู่หมองข้าเจ้าล่ำหั่นล่ะ
อ๋อ
อยู่หมองข้าเจ้าล่ำหั่นล่ะ ตัวใหญ่เลยล่ะ เขียวเน่าเน่าไปเลย อยู่หมองหั่นล่ะ บัดนี้ ไปเห็นเลขลอยมาบัดนี้ เลาะมันไปพอมาข้างๆก็ไปเห็นเลขลอยมาลอยมาปึ๊บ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 ไปลอยลอยจากทางขวาไปซ้ายลอยปึ๊บปึ๊บขึ้นมา บาดนี้ก็เลยว่า แม่นหยังน้อบาดนี้ อธิษฐานแล้วว่าแม่นหยังน้อบาดนี้คือบ่อยเห็นคักๆเลยน้อให้ยั่งเป็นหยังน้อยเห็นคักๆได้เป็นหยังน้อว่าซั่น ฟองน้ำโมนำเขานำเขาให้ยั่งเด้อให้ยั่งเด้อให้ยั่งให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อ ปึ๊ด ปึ๊ดมาสสานี่มันมายั่งปึ๊บกดตัวแรก ตัวที่สองก็ปึ๊ดปึ๊ดมากก็มายั่งตัวที่สามมากก็มายั่ง มันคือเป็นตัวนี้สินี่ จิตีว่าจังได ศูนย์ทั้งสามตัวแดงจึงครึงอยู่
อื
ในสมาธินี่นี่
ม
เลขศูนย์ทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวแดงจึงครึง
ศูนย์ยังมาสามตัว
สิตีบ้างได้กับศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วล่ะแม่
ศูนย์สาม
กตีสามศูนย์ป่ะ
สามศูนย์ติมันศูนย์สามตัวดิเนาะ
อ๋อ ศูนย์สามตัว
เพิ่นอาจสิมาเป็นแบบปริศนาก็ได้ดิ
สามศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ด้วยนะ โอ้ย
อืม
สาม
แม่น
เออ
สามศูนย์ สามศูนย์
บ้านนี้อัน
ว่าแม่นั่งแต่เมื่อใด
ศูนย์
นั่งเมื่อไป จากไปหาพระอาจารย์มา มือวันที่เท่าไหร่บ่ลืมแล้ว
ยานิรนามหมดละเนี่ย
แม่น
เสียดายแถมหมู่บ้านห้าน้อยเนาะสามศูนย์ศูนย์นะ
อ๋อ
อืมอืม
เสียดายมาถามแม่ก่อนเถอะเนาะ
มื้อวานก็ว่าสิเว้ากันก็เลยบ่ได้เว้าเนาะ
มาสา
สาม
บ้านนี้อันอันแต่แต่แต่ละแต่ละอันวงกลมศูนย์ศูนย์นี่แล้วมันมันสิมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดลงน้อยลงสิ
ศูนย์มาสามตัว
บ้านนี้ ย่ำมื้อเช้ามามาบอกให้หลานใต้ผู้พาไปพามาฟัง อันมีญาๆลงสั่นมันเป็นลูกโป่งสวรรค์นะว่าสั่นหัวคนกันสิตาย
ลูกโป่งตะวัน
ครับ
กตีเอาล้นแล้วสามศูนย์
สามศูนย์เนาะ
สามศูนย์แล้วครับ
สามศูนย์กับศูนย์ศูนย์
ไป หาพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์นิรนามนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไปหาพระอาจารย์นิรนามบอกว่าให้คุณแม่นะครับนั่งสมาธินะครับคุณแม่ก็นั่งสมาธิ ก็ได้เห็นเลขลอยมาศูนย์ศูนย์สามตัวนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะครับตัวเลขสามตัวศูนย์ศูนย์สามตัวอาจจะเป็นศูนย์สามก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมนะเป็นแนวทางนะครับ แดงเจิ้งเกิ้งระหว่างสามตัวตัวใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงเฮงรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม